สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยนะครับ ใส่รูปสิ หุ้นไทยนะครับของวันที่ 10นะครับ10นะครับมีนาคม2560นะหุ้นไทยเช้านะครับออกเวลา 10 โมงเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันแรกของสัปดาห์นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ คลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับจะมีให้ชมวันละ4รอบนะ วันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้า 10 โมง 5 นาทีหุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายบ่าย 2 โมงหุ้นไทยเย็นก็ 4 โมงเย็นครึ่งนะครับสำหรับ3รอบแรกนะ ให้ระมัดระวังนะครับไม่แนะนำให้ จัดนะอยากจะให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะประมาณนี้ที่สำคัญก็คือไม่มีที่จัด ไม่มีที่จัดเพราะอะไรเพราะเจ้ามือเขาไม่กล้ารับประมาณนี้นะครับเขาไม่กล้ารับ3รอบแรกนะ เขารับเฉพาะรอบเย็นรอบเดียวนะครับประมาณนี้นะครับ หาซื้อยากนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่ารู้ลึกไปกว่านั้นเลย ขอให้อาจารย์รู้ลึกคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> ถ้าทุกคนรู้หมดมันจะอันตราย <laughs> ชอบค่อยจัดนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะครับประมาณนี้นะครับ3รอบแรกนะ หุ้นไทยเช้านะ7กับ8นะครับ7กับ8คู่กับ0 1 2 3 4นะ เน้นที่7ก็7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 8 0 0 8 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8นะครับประมาณนี้นะ จัดไปนะครับคนชอบไปหนึ่งไปใช้นะ เอามือแตะวิดีโอให้หยุดไว้นะครับพักไว้นะถ้าเกิดใครดูไม่ทันวางกันหนึ่งนะ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับรอบเช้าก็มีตามนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ